Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with
เอาเลยครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยวันนี้เรากลับมาเล่น War Thunder กันครับ วันนี้เราจะมาทำรีวิว เอ็ม สิบแปด Black Cat นะครับผม ก็เราจะมารีวิวก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามผมนะครับ ถ้าอยากเห็นผมเล่นอะไรต่อไป แล้วก็อย่าลืมมาจอย Discord ผมนะครับ ที่ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผม <coughs> วันนี้เรามาทำรีวิว เอ็ม สิบแปด Black Cat นะครับผม แล้วก็ผมก็ขออภัยก่อนนะครับ ก่อนเราจะเริ่มก็ผมสลึมสลือผมกินยาเข้าไปแล้วก็ผมแบบรู้สึกแบบแบบสลึมสลือเพราะผมไม่สบายเยอะเลยแบบนั้นแหละ <laughs> ขออภัยด้วย เอ็ม สิบแปด Black Cat มันอยู่ใน บี อาร์ หกจุดศูนย์ นะครับผม แล้วก็มันเป็นรถถังที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว มันเป็น Hell เอ่อ Black Cat นั่นแหละไม่ไม่แต่มันเป็นมันเป็นเออ Hellcat หมายถึงเออพูดผิด มันเป็น Hell อ่า Hellcat นั่นแหละที่เป็นรถถังที่โด่งดังในสงครามโลกนะ มันเป็นรถถังในที่สงครามแบบดังมากในสงครามโลก ที่จริงอ่ะไกจิน implement ผิดนะ มันไม่ใช่ light tank นะมันเป็น tank destroyer แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันเปลี่ยน ตอนแรกมันเป็น tank destroyer ตอนนี้มันเป็น light tank เลยผมแบบ what the fuck เลยผม นั่นแหละ รถถังนี้มันเป็นในแพ็ค premium pack ตอนอันไหนก็รู้จำไม่ได้นะ ผมซื้ออันนี้มันหลายปีแล้ว หรือมันขายใน Golden Eagle ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม รถถังนี้มันเป็นค่อนข้างรถถังที่เล่นสนุก มันเป็นรถถังที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรสาย flanker ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า สาย flanker ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยิงค่อนข้างจะยิงหนักเหมือนกัน เพราะมันใช้กระสุน มันใช้ปืนเดียวกันกับ Sherman นั่นแหละนะครับผม modification ตัวนี้ก็จะมีกระสุน top ของมันที่เป็น เอ็ม หกสิบสอง นะ ผมแนะนำนะ ใช้ เอ็ม หกสิบสอง นะ อย่าใช้กระสุนอื่นนะ กระสุนอื่นคุณจะใช้ขี้แต่ขี้แทน คุณจะยิงศัตรูไม่ตาย เพราะ เอ็ม หกสิบสอง มันมี ที เอ็น ที หรือกระสุนแล้วมันเอาไว้กระทืบพวกรถถัง มันเอาไว้กระทืบคนที่อยู่ในรถถังนะครับผม แล้วก็มันก็แบบเราก็จะดู modification ก็ไม่มีอะไร มันก็ไม่มี thermal แล้วก็ night vision นะครับผม เลยผมว่ามันไม่ค่อนข้างจะแบบรีวิวละเอียดเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้นะครับผม แต่ gameplay ตัวนี้ก็แนะนำนะ ถ้าจะเล่นนะ เล่นเป็นสาย flanker ร้อยเปอร์เซ็นต์เด็ดขาด เพราะว่ารถถังนี้ you can never be seen you can never be seen หมายถึงว่าคุณห้ามโดน discover หรือห้ามโดนเห็นเด็ดขาด เพราะว่ารถถังนี้มันมันเป็น light tank ที่มีแค่เกราะแบบเบาบางเบาบางมาก ห้าสิบ cal กับ ยี่สิบ มิลนะยิงเข้านะครับผม แล้วก็รถถังนี้มันมันเร็วกับพลัง weight and ratio ของมันนะ เพราะมัน สิบเจ็ด ตัน สิบเจ็ด ตัน ถือว่าแบบโคตรไวเลยรถถังนี้ ไป top speed แปดสิบ กิโลโคตรไวเลยนะครับผม นั่นแหละครับ แล้วก็ถ้าถ้าเครื่องบินเจอคุณจากอ่าเอาอากาศนะ ผมเกือบเกือบพูดไปแล้วเอาอากาศนะครับผม <laughs> ถ้าเครื่องบินเจอคุณในในพื้นแล้วก็มันบินอยู่นะ โอ้โหคือคุณคือขนมเล่นของมันนะ เพราะว่ารถถังนี่มันเป็น open open top คุณแบบมันยิงคุณสบายสบายเลยครับผมเลยผมแนะนำว่ารถถังนี้โอโกเล่นสาย flanker ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็สาย support ให้เพื่อนดีกว่า ยิงข้างๆ ยิงจากระยะไกลศัตรูแล้วก็scout ให้เพื่อนนะครับผม เอาแล้วก็ผมไม่คิดว่าเราพูดมากแล้วก็ไปดูgameplay นะครับผม มาได้ map Severus ใช่ไหมใช่ Severus สิบสาม เริ่มการแข่งขัน ผมชอบนะ Hellcat Hellcat เป็น ผมไม่รู้แต่ว่าอเมริกันสมัยก่อน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เกือบสี่สิบ สี่สิบ กว่านะอายุมันนะ มันและมัน Hellcat มันไม่ใช่ light tank นะมันเป็น Tank Destroyer นะ ที่จริงอ่ะ มันเอาไว้กระทืบรถถังเลยอะ แล้วกูไปทางนี้กูจะเจอสตีนใครไหมเนี่ย แทนกูจะอ้อมไปนะ มา ไม่มี stabilizer หรอวะทีนี้ ผมไม่เข้าใจทำไมเกมมันเอ่อมันให้มันให้เป็นชื่อเป็น light tank นะ ที่จริงมันเป็น เป็น tank destroyer ที่จริงอะสมัยก่อนมันมันถูกต้องนะ ก่อนผมมาเล่น Top Tier อะไรพวกนี้มันโลโก้มันจะเป็นสีเขียวใช่ เออ ไหนดูสิ เอาไปแดก
ยิงได้
นัดนัดกูฮะกูไม่เข้า
อีกนัดสิ
What the hell
บรรจุกระสุนเรียบร้อย
นัดที่สองสามกูไม่เข้า มึงคือใคร
ลากจนได้อีกนัดสิฮานิชิซุมิสำเร็จแล้วนะคะ บรรจุกระสุน
แล้วก็มึงก็ไปไหน
ลากจนได้อีกนัดสิ บรรจุกระสุนเรียบร้อย
ผมมีครูเป็น expert เลยโหลดค่อนข้างจะไวนะครับผม แนชฮอนเหรอ เอ้ยเฮียยิงแค่โรเตอร์ชิบหายไปละ <laughs> ผมชอบอะไรแกว่าเร็วกว่านี้เลย ใครวะ อ๋อ เอ เอส ยู ห้าสิบ ผมวะ กูรู้ว่ามึงจะซ่อมเสร็จแล้วก็มึงโผล่มาให้กูยิง กูได้ยินเสียงอะไรข้างหลังกู สวย
บรรจุกระสุนเรียบร้อย
Where you going motherfucker
บรรจุ
<laughs> มึงอย่าคิดนะมึงจะไปไหน <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้ห้ำหน่อย
สำเร็จแล้วนะคะ บรรจุกระสุนเรียบร้อย
อุ้ย ไทเกอร์เจอนี้ก็ยิงซึ่งๆหน้าไปเขาก็ไม่เข้าอีก
อีกนะสิ
ไทเกอร์อยู่ตรงนั้นกูไม่เล่นด้วย เฮ้ย เฮ้ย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  สวย โอ๊ย ใครยิงกูไม่เข้า มึงยิงกูไม่เข้าได้ไง Impossible โอ๊ยอันนั้นมึงยิงกูเข้า เดี๋ยวมึงยิงแค่ไอ้พวกนี้ผม driver ไว เอาไปแดก เออ อ๋อกูยิงไม่ได้ใช่ไหม สวยเพื่อน ได้สองคิวได้สอง assist ฮ่าขึ้นอันดับหนึ่งด้วย เนี่ยทำไมผมชอบ Hellcat Hellcat มันเร็วนะ มันมันเหมือนถูก buff ได้ความเร็วแต่ผมก็ค่อนข้างจะชอบมันสมัยก่อนมันอืดๆนิดนึงแต่ตอนนี้มันแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันขึ้น top speed เร็วจังเลยแล้วกูขุดแต่อา หนึ่งพันปอนด์
ลุยกันเลย
อืมเอาละลุยกันเลยได้ Iberian Castle Version Mini ซะด้วย เอ็ม ห้าสิบเอ็ด Sheridan ไม่เคยเล่น เคยแค่แตะมันนิดหน่อยแต่ไม่เคยเล่นเลย <laughs> No เพื่อนบอกว่า no ทำไมมึงไม่เคยแตะมาเราได้ Albanian Castle Version Mini Mini Version พูดจริงนะเล่นไม่ค่อยเป็นหรอก Version Mini อ่ะมันมันเล่นยากกว่ามั้ง อารมณ์ผมนะผมผมผมคิดว่ามันเล่นยากกว่า อาจจะ มึงเป็นห่า เฮ้ยมึงเงียบๆกันสิเฮ้ย เฮ้ยมันไส้บอก shut up กู have five million power แม่งเลยเฮีย รู้สึกไปน่ารักวะ Attack the D point กูบอกเพื่อนให้ให้ shut up ได้ไหมกูมี five million power อะ ไอ้หูป่าได้ที ได้สักทีเฮีย เนี่ยแล้วแล้วก็เหตุผลอะไรทำไมผมปิดแชทผมนี่เก็บมาเห็นสแปมว่า attack the D point attack the ข้างคก point อะไรอยู่นั่นอะ ไอชิบหาย เล่นไปยาอ่อนก่อนวะเฮีย คนที่สแปมเฮียอะไรแบบนี้นะฉันขอให้ อากงอาม่ามึงไปไปพิโรธไป <laughs> มันทุเรศนะสแปมกันแบบนี้ โอ้ยมึงไอ้พันดีเดี๋ยวเฮ้ย กูรู้ attack the D point ไอ้ไอ้ห่า กูก็พยายามตั้งใจเล่น มึงก็ attack the D point อย่างนั้น มึง attack D point มานี้มึงก็ไอ้พันนี้ไปเฮีย ไปด้งไป มันไม่มีอะไร อะไรเอเอ แพนเค้ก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  แพนเค้ก
สำเร็จแล้วนะคะคุณมีโฮเอออืม
ที่จริงเรา เราดักรอคนตรงแถวนี้ได้นะ เพราะอย่างไรมันก็ต้องพก ผ่านมาทางนี้อยู่แล้ว มันก็ต้องเดดสมอลเล่ในในพิกัดเราอยู่แล้ว ไทเกอร์ ไม่มีอะไร มีพันเซอร์อยู่ตรงนั้น คิงไทกูยิงไม่เข้า กูขอโทษครับพี่
บรรจุกระสุนเรียบร้อย
กูขอโทษครับพี่กูยิงไม่เข้า แม่งฮาวี่แม่งห่วงใครยิงกู เขาเองนั่นแหละยิงยิงตัวเองอะ แต่เสือกยิงตัวเองไม่เข้านะ แต่เนี้ยกูยิงเข้าไปแล้ว กูยิงได้แค่แตก ฮ่ายอย่ามาเล่นกันแบบนี้ กูไม่เล่นด้วยนะ ไอ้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 เหี้ยเอ้ยเร็วซามากเลยไอ้เหี้ยพวกเครื่องบินนะ สิ่งอันหนึ่งที่กูเกลียดใน Hellcat นะเพราะมันเป็น open open hatch tank นะมันหลังคามันเปิดเว้ย นึกว่าน่าเบื่อเลยมันมาอีกแล้วนะ
ถูกข้าศึกโจมตี
ไปไปยิงที่อื่นไปเฮีย มีที่อื่นให้ยิงตั้งเยอะไอสัตว์ เฮ้ย เครื่องยนต์เราเหลืองอยู่ อืม ทำไมทีนี้ไม่มี เอ็ม เก้า เอ็กซ์ วะ <laughs> จะสนุกกว่าเยอะเลยอะถ้ามี เอ็ม เก้า เอ็กซ์ ให้ผมอะ ไปไป
อีกนัด สำเร็จแล้วนะคะ
เออ tier พวก tier อันดับสนุกนะเพราะว่ามันมี five man crew ไม่ใช่เหมือน tier พวก modern มีแค่สี่คนหรือสามคนแม่งนัดเดียวกูไปไซโยนาระเลย แล้วมันเป็นกระสุนเข็มนั่นนะ เลยมันแบบเออแบบ ค่อนข้างจะแบบตายแบบอะไรเขาเรียกว่าตายง่ายแต่ตายยากวะตายง่ายอะ บางตัวตายง่ายบางตัวตายยาก เออหมดรถถังไป เออจะยิงคิงไทเกอร์เข้าสักหน่อย ไทเกอร์ถอยมา มามะถอยมา แม่งเครื่องบินก็เพียบซะด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันไปไหนนะ นัดเดียวไปเลย เอ็ม หกสอง กระสุนเดียวกันไม่ใช่เหรอ เอ็ม หกสองแต่แม่งนะแม่งน่าจะยิง อ่านั่นก็อ่าพันนี้เข้าเข้าดีกว่าผมอะ ที่ก็ไอทีหนึ่งหนึ่งเก้าสิบ ผมไม่เคยซื้อนะผมเคยแค่ซื้อมันใน World Tank เป็นมันเป็น เอ็ม หกสิบ อะ หรือ เอ็ม หก อะ แป้งไปซะ
พวกเราจะกำจัดศัตรูด้วยกันแบบนี้
Back to the hangar with you man.
กระสุนเรียบร้อย
Back to the monkey. Return to the monkey นั่นแหละ <laughs> ก็รู้สึกเหมือน Return to the monkey จริงๆนะมาเล่นแบบแบบ tier นี้นะ เราก็จะเราก็ผมจะได้ยินเสียงไอ้เคนฮู้ฮ่ามันมันอยู่ในวิดีโอ ถ้าถ้ามันอยู่กับผมนะ <laughs> แต่วันนี้ว่ามันไม่มันไม่อยู่ใน นั่นแหละไทเกอร์นั่นแหละนั่นแหละ ดีมากดีมาก อย่าเห็นกู แปะไป
ทานิชิซุมิสำเร็จแล้วนะคะ
ช่วยไม่ได้น้องมึงมาก่อนไอ้ไอ้ไทเกอร์ เมื่อกี้มันเห็นมันน่าจะเห็นผมไปแล้ว มันน่าจะ โผล่มาสิ กูก็โผล่มากูก็สเกาให้เพื่อนสิ คือบินก็มองมองแล้วล่ะตอนนี้ แล้วนี่มันเหยื่อนี่หว่า ผมก็อยากเล่นให้มันมองเห็นสิ เมาส์คง มันไม่โผล่มาสักทีไอ้เหี้ย Hellcat เลย กูจะโผล่ทำมะเขืออะไรล่ะนั่นกูก็ตายสิ <laughs> คามิคาเซ่ของแท้เลยอันนั้นอะ สเกลสวย หน้าที่เราแค่สเกลแล้วก็กระทืบแค่นั้นเอง เพราะเราทำได้หลายอย่างเว้ย เพราะเราเป็น light tank light tank จริงก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเหมือนเป็นในพนี้มากกว่า มันมันเหมือนไอ้ ที่จริงมันสมควรเป็น tank destroyer มันสมควรเป็นฮะตะแกรงกูฮะตะแกรงตอนนั้นหลุดได้เลยเหรอ ปกติหลุดไม่ได้นะเว้ย มันสมควรเป็นในพนี้เว้ยอะไรนะ จะเอ๋ ตายไปซะ ผมลืมไปว่าผมไม่มีปืนกล ตอนแรกจะยิงปืนกลทดสอบมันนะ ว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันจะพนี้เปล่า เออ เพื่อนกูไปคามิคาเซ่ มันจะมีคนอยู่แถวนี้ไหมเอ่ย มันมีไหม มันอาจจะไม่มีสินะ โอ้โหแม่ง Panzer แม่งตายเต็มเลยเกลือดเลย สวยครับ เราชนะแล้วครับ เหลือตัวหนึ่งสกิงอยู่ตรงนั้นนาย
สำเร็จ
สกิงของประเทศอังกฤษ ใช่บ่ เราชนะ
เอาล่ะลุยกันเลย
เอาละลุยกันเลยเฮ้ยมีคนซื้อซื้อ Hellcat ว่ะโอ้สวยว่ะ ให้มีคนอื่นเล่น Black Cat ด้วยเออไม่ได้คนเดียวแล้วที่เล่น Black Cat โอ้โห เอ็ม สิบแปด เต็มเลยว่ะ กากเกลื่อนเต็มเลย ก็ตอนแรกก็ happy นะมีเพื่อนนะแต่ว่าฝั่งนี้โอ้โห light tank only กูกูคิดว่าฝั่งนี้แม่งแม่งแม่งไม่น่าจะรอดละ <laughs> แหม อัตราสุดรายแม่งแมปสวยว่ะ ตอนแบบแดดมันส่องลงมานะ อ๋อ ใช้ได้เลยเนี่ยแบบนี้ มา เราใจปะนี้ไหมเราจะป้องกันได้ไหมคนเดียวเนี่ย เออเออ ผมเชื่อว่าเราป้องกันไม่ได้หรอกน่าจะน่าจะแตกคนเดียวอะตรงเนี้ย เออ binocular กูยังมีซูมมากกว่าไอ้ <laughs> ปืนเหี้ยนี่เลย <laughs> ไปไหน
คานิชิซุมิสำเร็จแล้วนะคะ
กูบอกให้ไปไหนฮะไอ้น้อง ใครบอกให้ไป มาคุยกับพี่ก่อนสิ
The enemy has most of the strategic zones.
กูไม่อยากอยู่คนเดียวทุกเดียวเลยถ้ากูเจอไอ้สองแล้วก็แบบเจอพวก Tiger เจอพวก Panzer อะไรสักอย่างไก่กูกรี๊ดอะ ไปอาร์ตี้ไปตัวนี้ ผมไม่มั่นใจเด็ดขาดว่าผมจะรอดอยู่คนเดียวอยู่ทางนี้ ผมเชื่อว่าถ้าผมไปตอนนี้แล้วก็ไปความเร็วสูงไปอ้อมไปทางซ้ายให้มันพวกมันนะ เออเออ Tiger เพื่อนกูตาย กูได้ทีกริสได้ป่ะนะไม่ใช่กูได้ Tiger อันหนึ่งเออ อ๋ออ๋อมีใครอยู่ไหม มีใครจะเป็น คนดีกับผมไหม ไม่เห็นเว้ย อ๋อไม่มีใครนะกูตายยิ่งกระตุกกระตุกอยู่ตอนนี้ ไปไหนกับพี่
บรรจุกระสุนเรียบร้อย
มันยัง มีตัวที่สอง ไปไหนกับพี่มาไวไปไวนะ
กำจัดศัตรูด้วยกันแบบนี้อะ
มาไวไปไวก็ไปหากงอาม่ามึงไป ชิบหายโอ้เสียวว่าอยู่คนเดียวเลย เสียวชิบหายเลย ไทเกอร์มันก็เสียงดังมาแล้วเสียงดังก็เด่น อยากเลี้ยวไปทางนี้ดีกว่า แอบแอบ เออ นั่นละ แอบอยู่คนเดียวตรงนี้แล้วก็รอศัตรูมา sneaky beaky ไป ผมเกลียด Hellcat มันสู้ไม่ค่อยได้ปืนไม่เข้าใจกับปืนมันวะ มีคนไปข้างหลังผมมาจากข้างหน้า เดี๋ยวมาทางนี้วะ เอาเอาสบไม่เอาสบหล่อนเลยตอนนี้ ดูเหมือนไปข้างหลังนะ สักเสียงฟังเสียงนะ ส่วนไอ้ตัวนี้น่าจะมาข้างหน้าข้างหน้าผมเนี่ย Sounds like tiger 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 จริงซะด้วย
ลากจนได้อีกนัดสิสำเร็จแล้วนะคะ บรรจุกระสุนเรียบร้อย
แม่ กูเดามันห่วยเลย มาถ้านี่หวยกูเดาถูกกันนะสามคิวหนึ่ง assist ปืนนี้ใช้ได้ป่าวะ อ้าว อ้าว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  มึงไอ้กูยิงวืด เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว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 จบแล้วมึง อ้าวแต่ผมผมอาจจะตายเหมือนกันละ อ้าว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  มาสิมาสิมากับกูดิมาเล่นกับกูมา มาเล่นสิ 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 เออ นั่นละ <laughs> เอาแล้วก็ผมหวังว่า gameplay เมื่อกี้ครับตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ผมขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะผมสลืมสเลอสเลออะไรของผมตอนแรกผมรีวิวนะครับผม นั่นแหละครับเพราะว่าผมถ่ายวิดีโอนั้นไปสองสามวันแล้ว แล้วก็ผมมาทำไอ ไอ opening review <laughs> ตอนผมไม่สบาย นะครับผม นั่นแหละครับ M สิบแปด Black Cat อ่าแล้วรถถังไอวีอ่ะทุยไอวีบ้าเลย light tank เออ light tank กินยากูเป็นคนบ้าเลย light tank นะครับผมเป็นรถถังที่ค่อนข้างเหมือนที่บอกไปตอนแรกว่าสมควรเล่นเป็น สายอ่า flanker ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็สาย support ให้เพื่อนนะครับผม เพราะว่ารถถังนี้มันอยากถูกห้ามถูก discover เด็ดขาดเพราะเป็น light tank ที่ยิงขี้แต่คุณยิงได้ห้าสิบ cal คุณฮัทเชยใส่มันมันก็ตายแล้วล่ะ <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละครับผมผมก็คิดว่าไปพูดมากนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับมากดไลค์และ subscribe แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาจอย Discord ผมนะครับ Discord ผมอยู่ข้างล่างนะครับถ้าอยากมา เล่นกับผมคุยกับผมหรือมาหาเพื่อนใหม่เล่นนะครับผมก็อยู่ข้างล่างนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับย้ำอีกทีหนึ่งลิงก์อยู่ข้างล่างนะเว้ย นั่นแหละครับผม ผมไม่คิดว่าพูดมากผมก็ขอลาก่อนแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
ทันเดอร์ทันเดอร์เอ็กเพรสจะส่งเร็วส่งไวมาส่งทันเดอร์เอ็กเพรสทันเดอร์ทันเดอร์เอ็กเพรสจะส่งไกลส่งไกลมาส่ง